ครับผม เรื่องราวที่เด็กกรุ๊ปอาจะกล่าวขานในวันนี้เป็นเรื่องราวตำนานพื้นบ้าน เก่าๆนะครับผม เชิญรับชมรับฟังเลยครับไกลทองครับผม
ว้ายพี่ตะโมทองหา หัดพายน่ารักจังเลยอ่ะ พี่ตะโมทองดูสิ ดูสิดูแถวนี้สิตาน่ารักจังเลยอ่ะ
น้องสาวไปไหนจ๊ะ
ตายแล้วใครเนี่ยไปยืนแบบนี้ฉันไม่ชอบนะ
โอ้
พูดหรอไปไกลๆเลยได้ป่ะ
สาดพูดอย่างนี้เดี๋ยวเดตัวตัวกูไม่สาด
แหม เดี๋ยวหลอกเดี๋ยวหลอกเดี๋ยวดักทองหกกันแล้วจะโดน
โอ้ไปเลยก็ได้
และแล้ว ตะเภาแก้วตะเภาทองว่ายน้ำไปมีแต่หนุ่มๆจีบไปรอบทาง เขาภูมิใจในความสวยของเขามาก และแล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น มีจระเข้มาแอบมอง
ว้ายตายแล้วของแปลกของชอบของชอบ เอาไว้เลย ไม่เอาไม่เอา
และแล้วหลังจากที่ ชลวันได้พาตะเภาแก้วตะเภาทองกลับไปในรังเพื่อจะซ่อม จากนั้นวีรบุรุษได้ถือกำเนิดขึ้น เขามีนามว่า
หมดเลยหมดเลย ข้ามีนามว่าไก่ทอง ชื่อไก่ทอง แต่ข้าไม่ชอบขุดทอง ได้ข่าวว่าแถวนี้จระเข้มันโหดตัวไหนอะตัวไหนออกมาออกมาตัวไหน พอครับพอ ไอ้เค ไอ้ไข่ใหญ่ ของเขาแน่12 นิ้วเราลองยอง คิดว่ากลัวไม่มี เกลือเกลือเกลือ เก็บเย็นนี้ก่อนนี้ก่อนกูนี้ก่อน
หลังจากนั้น ชาละวันเขาได้คิดว่าของของเขานี่เล็กเกินไปสู้เอ้ย ขอโทษครับไก่ทองเขาได้คิดว่าของของเขานี่เล็กเกินไปสู้ชาละวันไม่ได้ หลังจากนั้นผู้ที่ยังรู้ท่านหนึ่งก็ได้ถือกำเนิดขึ้น ฮ่าฮ่าฮ่า เปิดตัว
อาจารย์เป็นไรอ่ะ อาจารย์เป็นไรอ่ะ อาจารย์เป็นไรอ่ะอาจารย์เป็นไรอาจารย์ แปลกครับแปลกแปลก เอาใหม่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  เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาหนึ่งสองสาม
ไม่ พี่คุณดูไม่เห็นคุณดูไม่เห็นเมื่อกี้คุณดูไม่เห็นดิ อะ
ต่อต่อต่อ
เอาเชิญครับท่านฤาษีครับเชิญเชิญเชิญ
เชิญครับอาจารย์ครับเชิญ
หาที่นั่งท่านฤาษีนะครับ
ข้าเป็นฤาษี จะเป็น อะไรเหรอ อ๋อข้าเป็นฤาษีครับจะมาช่วยไก่ทองปราบชาละวัน
ดูท่าฤาษีทำอะไรไม่ได้เลย
ทำได้รู้ได้ไงอ่ะ รู้ได้ไง ทำได้นี่
ตัวครับตัว
แล้วมึงยืนข้ามหัวฤาษีเหรอ เอา ไปนั่งที่พื้น
กราบแทบเท้ากราบแทบเท้า
โอ้ยถ้ามึงกราบกูอย่างนี้ไม่ต้องเรียกว่าอาฤาษีหรอก
เอาไอ้กูไม่เรียกฤาษีแล้วนะ
เรียกเหมือนเพื่อนเลยไหมเพื่อนเลยไหม
เอาไอ้เหี้ยกัน
เออโอเคเยี่ยมนะ
มึงเอาอะไรมาช่วยกูเนี่ย เด็ดไหม
เด็ดเชื่อกูเด็ด
เฮ้ยอะไรวะ
เออ
ของ
เดียวจอนี้
ของกูเล็กกว่ามันไงคือของกูเล็กกว่ามันแล้วมึงให้อะไรเนี่ยมา
เอาไปแนบเลยนั้นมึงอ่ะ
อ๋อ
ให้แฟนโทรมาทุกวันโอ้ยขึ้น
ขึ้น เออ ชำนาญนะไม่ต้องฤาษีชำนาญ นี่ของเด็ดงี้ ลองเลยแล้วกันนะ
ลองเลย
โอเคท่านฤาษีได้เลยอย่างนี้ได้ของเด็ดแล้วไปแล้วผม
ไปแล้ว
ชาละวันคราวนี้ท่านฤาษีให้ของเด็ดข้ามาแล้วตายแน่อยู่ไหนล่ะทีนี้ไอ้เข้ออกมาออกมาไอ้เข้ ออกมา รอบลำกล้อง12 นิ้วออกมา ไม่ออกมาเลยออกมาเลย ได้ มึงเห็นนี่ไหม มึงเห็นนี่ไหม นี่เมียมึงโทรมาทุกวันนี้ ของขึ้นนะเนี่ยใหญ่ขึ้นกว่าเดิมท่านฤาษีบอกมา จริงลองดูไหม
ต้องกลัวไหม
ไม่เอาลองเลยดีกว่าอย่างนี้เอาแล้ว ตายไหมทีนี้ตายไหม ป่าใต้อะป่าใต้อะเทป่ะเทป่ะ ไหนน้องตะเภาแก้วตะเภาทองออกมาสิ รู้สึกว่ากูจะตายมันนะเนี่ย ไปดีกว่าไปดีกว่าน้องๆคืนนี้ไม่ต้องนอนกันเรา
ไปไหนคะ
ไปไหนอะ
จัดหนักหรือเปล่า
โอ้บอกแล้วคืนนี้ไม่ต้องนอนไปดีกว่าไปดีกว่าอย่างเงี้ย
ครับผม ก็จบ บริบูรณ์นะครับสำหรับกรุ๊ปอาขอขอบคุณมากครับ